สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกวิธีทำต้มน้ำซุปกระดูกหมูใส่โจ๊กนะครับ ผมจะใช้กระดูกขาตั้งและกระดูกใบพายนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำหมูมาล้างก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ จากนั้นก็นำกระดูกหมูของเราไปต้มเลยนะครับ ปกติผมจะใช้กระดูกขาตั้งแค่สองชิ้นแค่นั้นเองนะครับ พอดีไปซื้อตลาดมาเจอคนรู้จักนะครับ เขาก็เลยแถมมาให้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟแรงก่อนนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแรงแล้วเราก็ค่อยหรี่ไฟใช้ไฟกลางครับ ต่อไปก็ใส่เกลือนะครับ สามช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรส สองช้อนโต๊ะนะครับ เครื่องปรุงของเราก็มีสองอย่างแค่นี้เองนะครับ ใช้หม้อเบอร์สามสิบสองนะครับ ก็ใส่น้ำครึ่งหม้อนะครับ นี่นะครับ พอน้ำใกล้เดือดแล้วนะครับ มันจะขึ้นฟองแบบนี้นะครับ แล้วก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยนะครับ ต้มมาได้สิบห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ไฟกลางนะครับ นี่ก็ต้มมาสามสิบกว่านาทีแล้วนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ จากนั้นเราก็นำกระดูกหมูของเราออกมาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ช้อนเอาเศษกระดูกแล้วก็เศษเนื้อนะครับ ช้อนออกมาให้หมดนะครับ นี่นะครับ จะมีเศษเนื้อเศษไขมันนะครับ วิธีต้มน้ำซุปกระดูกหมูใส่โจ๊กนะครับ ไม่ต้องใส่รากผักชีนะครับ เพราะว่ารากผักชีจะทำให้โจ๊กของเราบูดได้นะครับ ใช้เวลาต้มทั้งหมดก็สี่สิบนาทีนะครับ นี่นะครับ เศษกระดูกเศษเนื้อไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ และในส่วนกระดูกผมก็จะเลาะเนื้อนะครับ จะเอาไปทำต้มแซ่บต่อนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ต้มน้ำซุปกระดูกหมู ทำง่ายๆนะครับ เครื่องปรุงแค่สองอย่างนะครับ มีเกลือกับผงปรุงรสก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ